สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ในปีการศึกษา 2564 นี้ทางโรงเรียนขอแนะนำคุณครูประจำชั้นในระดับชั้นประถมวัย ดังมีรายชื่อต่อไปนี้นะคะ ซึ่งในระดับประถมวัยจะเริ่มตั้งแต่เตรียมอนุบาลถึงระดับอนุบาล 3 ค่ะ เตรียมอนุบาลห้องกาฟิล คุณครูปิยพรเล็กยั่งยืน อนุบาล 1 ห้องคิตตี้ 1 คุณครูสกลรัตน์แจ่มกระจ่าง ห้องคิตตี้ 2 คุณครูอัมพร มะโอลี ห้องโดนัลด์ดัก คุณครู
ระดับอนุบาลแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีคุณครูผู้ช่วยสนับสนุนนะคะ เพิ่มอีกห้องละ1ท่านนะคะ ในการติดตามข่าวสารของทางโรงเรียนในปีการศึกษา 2564 เมื่อผู้ปกครองได้ทราบกลุ่มรายห้องเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองสามารถสอบถามผ่านครูประจำชั้นได้ทางไลน์กลุ่มห้องเรียนได้เลยนะคะ